ขนมในชุมชนบ้านปากลัดของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นขนมบดินก็ดีนะครับการันตีได้เลยนะครับว่าถึงนมเนยอย่างแน่นอนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมหม้อแกงถั่วนะครับวิถีชุมชนของเราเราทำมานะครับ33 ปีแล้วขนมนะครับโสมนัสหรือขนมสาลี่ทิพย์นะครับแล้วก็ขนมนะครับสาลี่เผานะครับซึ่งเป็นขนมนะครับโบราณทำเองนะฮะเพราะเนื่องจากว่าผมเนี่ยคือได้รับมรดกมาจากแม่ยายคุณพ่อคุณแม่ก็ทำขนมนะครับขนมไทยไม่ว่าจะเป็นขนมใส่ไส้ขนมกล้วยขนมตาลนะครับขนมซาลาเปาเป็นพระประสงค์ของอัลเลาะห์ว่าไปมีภรรยาที่ไทอิดนะครับและคุณแม่ยายเนี่ยท่านคือจะเหมือนกับว่าคือถ่ายมรดกเรื่องเกี่ยวกับการทำขนมตรงนี้คือให้มาประกอบกับที่เราเนี่ยคือรักในเรื่องเกี่ยวกับการทำขนมพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
เปิดรับ pre-order อย่างเดียวหรือเปิดขายหน้าร้านด้วยครับ
คือถ้าเกิดว่าพี่น้องมาที่ในชุมชนบ้านปากลัดนี่พี่น้องจะได้เลยนะครับส่วนพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดบางทีเขาก็ฮัลโหลโทรมาหรือพี่น้องที่อยากจะนำไปขายตามงานต่างๆงานมัสยิดงานโรงเรียนนะครับส่วนต่างต่างๆก็เอาไปมอบให้แก่โรงเรียนสอนศาสนาให้แก่มัสยิดต่างๆนะครับ พี่น้องนะครับสามารถที่จะนำรถจอดได้พิกัดก็คือมัสยิดดารอสอาดะห์ของเราบ้านขนมหวานบ้านฮัจยีรอฟิก มะกานะครับเบอร์โทร 0832436551 วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์